9 3 9 2 อัพ 1 9 อัพหมดเวลา ยกมือขึ้นครับยกมือขึ้น ยกมือขึ้น และ คุณโชว์ผลงานคุณหน่อย นี่คุณกะว่าคุณจะต้องใส่
สวยมาก
อีก1 2 3อ่ะผมให้คุณใส่ก่อนให้คุณใส่ให้จนเสร็จ อันนี้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะฮะแล้วฝั่งนี้
โอ้ยก้าวเก่งอ่ะ โอ้ยพี่ก้าวนพเก้า เบาได้เบา ใจเย็น
คุณพี่เย็นนี้จะกินข้าวอะไรที่ไหน ที่ไหนมีหลายร้านนั้นที่เนี่ยเยอะมากเลยมีหลายชั้นด้วย
พี่จันกลับบ้านเลยพี่จันกลับบ้าน
แล้วมาคุยกันหน่อยนะ
พี่จันกลับบ้านเลย
ขอบคุณและสวัสดีครับ มาดูสองคนตั้งใจมากๆ อะไรนะฮะ
เปล่าถามว่าเอา snowflake ป่ะ
อ๋อ Snowflake นะฮะ โอเค คุณออกมา
ซับเรือยังรอเลยโอ้ย spoil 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 spoil
อ่ะ เราจะดิวจังหวะจนเสร็จใช่ไหมฮะ เสร็จยัง เสร็จยัง เดี๋ยวให้ทีมงานมัดให้เดี๋ยวทีมงานมัดให้นะครับเดี๋ยวให้ทีมงานมัดให้นะครับเพราะต้องใช้เทคนิคพิเศษนะครับ
โอ้ยของก้าวสวยอ่ะ
เหลือ เอาช่องหายใจ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ทีมงานและกันครับเดี๋ยวทีมงานเอาไปมัดให้ข้างล่างนะฮะ เดี๋ยวหลุดนะฮะ สมมุติว่า เสร็จแล้วนะครับออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ คือ คุณก็รู้นะ ว่าวงการบันเทิงนะมันสามารถเสกได้ สวยไหม
เอ้าแล้วพี่ให้ผมทำทำไมอ่ะ
ฮะ เราอยากจะรู้ ว่า skill ของคุณทั้งสองคนเนี่ยเป็นอย่างไร
ว่า ผมยังไม่ทันได้โชว์เลยพี่
นะฮะ อ่ะอยากโชว์ใช่ไหมเดี๋ยวรอเสร็จก่อนเดี๋ยวเอามาโชว์
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเคฮะ
ได้ครับอ่ะในระหว่างที่โชว์นะผมว่ากำไลนี้มันจะไม่สวยเลยถ้ามันไม่อยู่บนข้อมือถูกต้องไหม และการที่ให้ตัวเองใส่ให้ตัวเองมันจะใส่ไม่ค่อยถนัดถูกต้องไหม
ใส่แล้ว ใส่แล้วใส่แล้ว
ฮะ
เขาใส่ให้แล้ว
ไหวเหมือนกันนะ อันไหนได้ใส่ขับหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยก็คือใส่ให้ตัวเองมันไม่ค่อยถนัด คุณก้าวฮะ
ใส่ยา
ใส่ยาก ฮะได้
จองแล้วจองแล้ว
พอดีมากเลยอ่ะ
พอดีไหม
พอดีมากเลยพี่
อันไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ที่ข้อมือหน่อย
เนี่ย
สวยไหม สวยไหมสวยเนาะ อ่ะตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องมาวัดกันแล้วว่าใครเป็นผู้แพ้และก็ผู้ชนะนั่นเอง
มันเดี๋ยวนะมันวัดยังไง
เอาพี่มีวิธีคือ
เรื่องมันวิธีวัดก็คือวัดยังไง
ทีมงานวัดนี่คือเป็นระดับ world class เหมือนกันนะครับมาวัดนะครับคือคุณจะต้องโพสกำไลข้อมือเนี่ยนะครับมาเรียกเสียงกรี๊ดให้มากที่สุดโอเคไหม ใครที่มีเสียงกรี๊ดมากที่สุดนะครับจะเป็นผู้ชนะไปนั่นเองงั้นเดี๋ยวผมขอเก็บอุปกรณ์ด้านหน้าก่อนได้ไหมฮะ เผื่อถ้าโพสเนี่ยจะต้องใช้พื้นที่หรืออะไรนะครับ เตรียมกล้องได้เลยนะฮะ อย่าลืมแฮชแท็กนะครับแฮชแท็ก FUNDOM FANDAY 2 X 9 up นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเริ่มจาก คุณอัพโพสก่อนนะครับ โพสเรียกเสียงกรี๊ดจะเป็นตัววัดคะแนน
ไม่คุณต้องเดินนู่นมุมหนึ่งนี่มุมหนึ่งตรงกลางกลับมา finale ตรงนี้แล้วก็เดินกลับไปอีกทีหนึ่ง
โอ้ย เก่งเหลือเกินพวกคุณ
อันเนี้ย คุณบอกให้เขาทำแล้วถึงตาคุณแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมรอนะ
รอนะ
ถ้าคุณไม่ทำนะ
อ่ะ พร้อมแล้วไหมถ้าพร้อมแล้ว music มา คุณเก้านพเก้าไป
เอาจริงอาย
finale
เอาไป finale
เอาพี่เล็กคู่ครับมา
อิจฉาดิไม่มีคนประคองแขนให้
โอ้ยเก่งเก่ง โอ้ยลง
ซื้อคูปองครบ100 บาท มารับได้ที่จุดนู้น แล้วก็มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะครับ
โอ้ย ปวดหัว
เอาไหนบอกว่าวันนี้เราไม่ขายของไง
เชิญ ฮะ
ปวดหัวแล้วอะ
พี่ต้องอ่านสคริปต์เอาสคริปต์ช่วงอื่นมาอ่านแล้วกันครับอ่ะเดี๋ยวคุณขยับมาด้านหน้านิดหนึ่งซึ่งเมื่อสักครู่
อ๋อ
เราได้วัดจากเสียงเดซิเบลที่ทุกคนกรี๊ดเรียบร้อยแล้วนะฮะบอกเลยว่าอะไรนะ
ก้าวน่ากลัวมาก
ตอนไหนนี่ฟังไว้ข้างใน คือคะแนนเนี่ยมันสูสีสูสีกันมากเลยใครชนะนะ
พี่อัพอัพ อัพอัพ อัพชนะใจพี่ก้าว
อะไรนะฮะ
พี่เจิ้นผมขอกลับแล้วไม่ไหวอะ
ไม่ไหวอะ แต่ว่า
ทนอยู่ไม่ได้ทนอยู่ไม่ได้เอาจริง
<laughs> ทางทีมงานได้ record คะแนนมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยเหนื่อย
ซึ่งคะแนนของคุณนี่เสมอกัน
อ๋อ
คุณอยากผมอยากรู้ว่าใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการวัด
ครั้งที่เอาประมือ หูพี่ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างในบางคราวนะฮะ ซึ่งอย่างที่บอกไปผู้ชนะได้แต่ความภูมิใจซึ่งเราไม่มีผู้ชนะ ส่วนผู้แพ้
ไม่มีความภูมิใจที่ได้รับกลับไปในวันนี้
อะไรอส่วนผู้แพ้นั้น ก็คือมีสองคนถูกต้องไหม ใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นนะฮะต้องโดนทำโทษทั้งสองคน
แล้วทำไมถึงชนะสองคนไม่ได้
อะไรนะ
ทำไมถึงชนะสองคนไม่ได้
อ่ะให้ชนะหรือให้แพ้
ทำไมถึงชนะทั้งคู่ไม่ได้
แพ้
ชนะ
แพ้
เสียงดังขนาดนี้นะครับต้องอยู่ฝั่งแพ้ง่ายๆง่ายๆเลยเพราะว่าผมว่ามันไม่เหมือนบทลงโทษอ่ะเพราะว่าด้วยเรื่องการเต้นเนี่ยคือเป็นงานถนัดของคุณทั้งสองคน
อะไรนะฮะน้องก้าวพัก10 นาทีใช่ไหมครับ
ทเวิร์กทเวิร์ก
อะไรนะ
โอเค เชิญผมไปพัก10 นาทีฮะ
คืองานเต้นเนี่ยคืองานถนัดของคุณทั้งสองคน โดยเฉพาะ step เต้นของคุณก้าวเนี่ยดีมาก งั้น ขอเชิญด้านหน้าตรงนี้ได้เลยครับคุณเต้นคนเดียวคุณก็จะเหงาไงต้องเต้นคู่ นะฮะอ่ะพร้อมไหมทุกคน
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้ว music มา พี่ว่ามันได้มากกว่านี้
แรงอีกแรงอีก มากอ่ะน่ารักอ่ะ
พี่เจิ้นมันจะนานขนาดไหนฮะ
มันนานเหมือนกันนะ
มันจะนานขนาดไหน
ไม่ คือเพลงจะหยุดก็ต่อเมื่อเสียงกรี๊ดดังเท่านั้น
เอา
อ๋อ
อ่ะโอเคขอเสียงกรี๊ดดังๆด้วย
คุณไม่เต็มที่เลยอะ
อะไรนะ
ไม่เต็มที่เลย
ไม่เต็มที่เลยใช่ไหม
พี่ก้าวมันร้ายอ่ะพี่ก้าวร้าย
เดี๋ยวพี่ใส่ในช่วงต่อไปก็ได้นะ
พี่ก้าวร้ายมากอ่ะ
รอลุ้นแล้วกันเราเลือกกันนี่ครับเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับเราก็รู้นะครับว่าฝีมือของใครเนี่ยมันเด็ดกว่ากันสุดท้ายแล้วเราก็รู้อยู่แล้ว อยู่ในใจ ลึกๆนะครับแต่ว่าวันนี้ทั้งสองคนเต้นออกมาได้น่ารักน่ารักไหม
น่ารัก
แต่ว่าความน่ารักเมื่อสักครู่จะทวีคูณครับถ้าทุกคนจะได้ชมโชว์ต่อไป ฮะ พี่จะไม่พูดว่า world class แล้วแล้วกันนะผมจะว่า โชว์ต่อไปเนี่ยคุณแม่ถูกใจนะฮะโชว์ต่อไปเนี่ยเป็นโชว์ที่สองคนตั้งใจเหมือนกันนะฮะที่จะมาให้ความสุขกับทุกคนพร้อมแล้วหรือยัง
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆกับก้าวด้วยครับ
ช่วยร้องนะจริงๆขอร้อง
สู้สู้สู้ สู้ สู้ๆครับ
แค่เรื่องของเธอ เปิดอ่านมัน
ในเมื่อนิยาย ฉันก็คงจะขออ่านเธอช้าๆเรื่อยไป ทุกทุกคำ
ที่ฉาก
เรานั้นบรรยายเอาไว้
มาถึงตอนที่เราไกลกัน ตอนที่เธอและฉันหวั่นไหว
ฉันไม่อยาก จะปล่อยนาทีนี้ล่วงเลยไป
ถ้าหากพรุ่งนี้ไม่มี และโลกใบนี้ไม่เคย
เคลื่อนไหวหยุดเวลาได้ไหม หยุดเวลาที่ตรงนี้ไว้ อย่าผ่านไป ได้ไหม
อย่ามาถึงเลยตอนสุดท้าย รอยจูบนั้น ไม่อยากให้มันหายไป ให้เรื่อง
ไม่มีแค่เรา ได้ไหม ได้หรือเปล่า
เรื่องของเรา ไม่อาจจบได้เหมือนนิยาย ถ้าในตอนท้ายความจริงทำเราให้จาก กันไป ฉันขอเลือกที่จำ แต่บทที่เรามีกันได้ไหม แล้วฉันจะเขียนให้เธอกับฉัน ไม่มีวันที่ต้องห่างไกล ฉันแค่อยาก จะตัดถ้อยคำมากมายของใครออกไป และจะทันทีด้วยคำหนึ่งคำ คำที่ฉันไม่เคยบอกไป หยุดเวลา ได้ไหม หยุดเรื่องราวที่ตรงนี้ไว้ อย่าผ่านไป ได้ไหม อย่าไปถึงเลยตอนสุดท้าย รอยจูบนั้น ไม่อยากให้มันหายไป ให้เรื่องนี้มีแค่เรา ได้ไหม ได้หรือเปล่า อยากอยู่ในบทที่สวยงาม มีเธอโอบกอดไว้แสนนาน ไม่อยากจะขอพลิกดูหน้าต่อไป อยากให้ถึงตอนเราจากกัน ให้จำแค่นั้นตรงที่ที่มีแต่เราได้ไหม
หยุดเวลาได้ไหม
หยุดเรื่องราวที่ตรงนี้ไว้ อย่าให้ใคร ที่ไหน เข้ามาเขียนเติมตอนสุดท้าย
หยุดเวลา ได้ไหม
หยุดเรื่องราวที่ตรงนี้ไว้ อย่ามาถึงเลยตอนสุดท้ายรอยจูบนั้นไม่อยากให้มันหายไป ให้มันจบตรงที่เรื่องเรา ได้ไหม ไม่มีตอนต่อไป
ได้หรือเปล่า
มันเป็นอารมณ์เมื่อกี้ อารมณ์มันมาใช่ไหมมันก็ต้องเอ่ยออกมา
ใช่ World Class ขอเสียงกรี๊ดดังๆด้วยครับ
ฉันเหงื่อมาเมื่อกี้ฉันเหงื่อมา
ดีมากมันดีมากจริงๆ
เมื่อกี้มา
ยังไงโชว์เมื่อสักครู่ดีไหม ฟินไหม
เป็น
มันดีมากจริงอะไรนะคุณมองเหมือนคุณอยากจะพูดอะไร
ฟังพี่พูด
ฟังพี่พูดจริงเหรอแต่ตาไม่ใช่เลยนะ
ไม่ก็ฟังพี่พูดอยู่
อ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวให้ซับหน้าแป๊บหนึ่งนะฮะ
รอ แป๊บหนึ่งนะฮะ
รอแป๊บ
คนอะไรซับหน้าอย่างไรนะ
รอ
คนอะไรซับหน้ายังหล่อ
ไม่ใช่
เหงื่อออก
เหงื่อออกเหงื่อออก อ่ะผัดสอง
เปลี่ยนแท็กมือ
ได้ครับผัดสองนะฮะนะครับ
โอ้ย พระเจ้าพระเจ้า พระเจ้ายัง พระเจ้าซับหน้า
ซับหน้า
ซับหน้าถ้าซับหน้า
ความจริงไม่เขาไม่เห็นบนเวทีความจริงนี่ลอยอยู่
ลอยอยู่ใช่
ไม่ติดพื้น
ไม่ติดพื้นใช่ไหมฮะ
ลอยอยู่
อ่ะกลับมากลับมาครับกลับมาครับโอเค นะ ดีไหม
ดี
ดีเนาะนะฮะ ดีมาก ถูกต้องถูกต้องนะอย่างที่บอกไปครับคุณมีโชว์สำเร็จ2โชว์แล้วนะครับอย่างที่บอกไปคือเสน่ห์ของงานในครั้งนี้ครับกับ FUNDOM FANDAY ครับ
คือเหงื่อแตกกันหมดแล้วแต่ละคน
FUNDOM FANDAY FANDAY หมายความว่าเป็นวันของแฟนคลับทุกคน
ร้อนมากดูเหงื่อ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นภารกิจต่อไปแทนที่จะให้คุณทั้งสองคนมาแข่งกันเองก็อะไรอยู่ งั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวเอาผู้โชคดีฮะ
ทีมเดียวกันได้ไหม
ขอห่าง
โอ้ย โอ้ย
ฮะ
ให้เถอะให้เถอะ
ใครอ่ะ
ให้เขาเถอะให้เขาเถอะ ให้เขาอยู่ข้างกันเถอะ
แข่งกับเจิ้นแค่คิดเจิ้นก็แพ้แล้วอ่ะ ขอแยกกันสักแป๊บหนึ่งสัก15 นาทีนะฮะคุณต้องมาแข่งกันนะฮะโดยที่เราจะแบ่งเป็นทีมนะครับทีมนี้นะครับมีเกมนี้นะครับมีชื่อเกมว่าลำเลียง อัญมณีใต้ท้องทะเลนะฮะ อะไรนะฮะ ครับผม
เปล่า
เกมชื่อว่า
พี่จัดพาลูกมาด้วย
ไฮโอเคครับอย่างที่บอกไปครับโดยที่เราจะแบ่งเล่นเป็น2ครั้งนะครับก็คือ
หน้าฝรั่งเหมือนกันเลย
ทีมมาแต่ละทีมมาเล่นก่อน
หน้าฝรั่งเหมือนกันเลย
ทีมนะครับ
เหมือนเลยอ่ะ
คนที่เริ่มก่อนจะเป็นใครดี อ่ะ
ให้พี่ก้าวเลยครับพี่ก้าว
จริงเหรอเก่งเหรอ
เอาจริงนะกติกาเมื่อกี้ที่พี่พูดมา
ยังไม่ได้พูดกติกาเลย
ไม่ได้ฟัง
คุณไม่ได้ฟังเลย
ยังไม่ได้ฟัง
ไม่ตั้งใจเรียน
ยังไม่ได้พูดเลยก้าว
ไม่ตั้งใจเรียน
เกมก้าว
คิดว่าจะเล่นละ
อ่ะยังคือพี่พูดกติกากันได้กติกาคือเราจะมีอัญมณีเนี่ยฮะนี่ครับอัญมณีของเราหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับเป็นไข่มุกสีส้มนะฮะ โอ้โหเลยใช่ไหม
ลูกใหญ่เหมือนกันนะ
ไข่มุกสีส้มนะครับโดยที่ในทีมเนี่ยเราต้องต่อแถวกันนะครับคือเราจะจับผู้โชคดีมา5ท่านโดยที่หัวหน้าทีมจะอยู่เป็นคนแรกนะครับก็คือคุณจะต้องใช้อุปกรณ์ที่เรามีให้เนี่ยในการขนย้ายจากซ้ายสุดมาขวาสุดนะครับ ซ้าย